สวัสดีครับ TRY PLUS รีวิววันนี้เราจะมารีวิวกล้องฟิล์มกัน กล้องฟิล์มที่เราจะรีวิววันนี้เป็นกล้อง Olympus-S กล้อง Olympus-S เป็นกล้องฟิล์มแบบ Rangefinder ของทาง Olympus นะครับ ตัว Olympus-S เกิดมาในช่วงปี 1962 ถึง 1963 นะครับ ช่วงประมาณนี้นะครับ วัสดุที่มาทำ Olympus-S เป็นโลหะนะครับ กล้องจะค่อนข้างมีน้ำหนักมาก ถ้าผู้หญิงใช้จะน่าจะไม่ชอบเพราะมันค่อนข้างหนักนะครับ แต่ถ้าผู้ชายถือใช้ก็ถือว่าหนักอยู่พอสมควรนะสำหรับผมที่ผมเคยห้อยคอมาเกือบทั้งวันเนี่ยก็คือว่าหนักอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าความหนักนะครับ โดยการใช้เหล็กมาทำเนี่ยมันเลยทำให้ความคงทนมันค่อนข้างโอเคนะครับ เวลาจะตกหล่นหรืออะไรเนี่ย มันก็ลำบากนิดนึงเพราะมันเกิดรอยแตกอะไรค่อนข้างยากนะครับ ค่อนข้างอยู่คงทนนะครับตัวนี้ กล้อง Olympus-S เป็น Rangefinder นะครับ คือโฟกัสภาพแบบภาพซ้อนนะครับ มันจะมีกรอบสี่เหลี่ยมๆนะครับ เอาไว้ให้เราโฟกัสเป็นภาพซ้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าตาของมันคร่าวๆนะครับ ก็เรียบๆนะไม่มีอะไรมาก มีกรอบกระจกตรงนี้ที่เอาไว้ ป้องกันหรือทำเป็นหน้าตาแปลกๆ ให้เราได้ มองดูนะครับ หน้าตาของมันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวรูตรงนี้นะครับที่อยู่ตรงกรอบสีดำๆตรงกระจกตรงนี้ เอาไว้วัดแสงนะครับ คือถ้าเราเอามือมาบังรูวัดแสงตรงนี้ กล้องก็จะทำงานผิดพลาดนะครับ ระบบวัดแสงก็จะเพี้ยนทันทีนะครับ ตัวตรงกลางตรงนี้เป็นภาพซ้อนนะครับ คือถ้าเราเอามือมาบังตรงนี้ ไอ้ภาพซ้อนที่เป็นสีเหลืองๆนะครับ เวลาเอาไว้โฟกัสมันจะหายไปนะครับ ก็คือไม่สามารถซ้อนภาพได้นั่นเอง ตัวนี้เป็น rangefinder เอาไว้มองภาพนะครับ ก็คือมองจากข้างหลังปุ๊บมันก็จะทะลุมาด้านหน้าตรงนี้ เลนส์ตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ Olympus G.ZUIKO นะครับ ระยะ 42 มิล f 1.8 คมเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ มีก้านเอาไว้ปรับโฟกัสนะครับ จะปรับโฟกัสค่อนข้างง่ายนะครับ ใช้ก้านตรงนี้ปรับไปปรับมาค่อนข้างโอเคเลย เวลาเรา ปรับไปปรับมาเลนส์มันจะซูมเข้าซูมออกนะครับนิดนึงนะ ตัวนี้ มี speed shutter นะครับ คือวงแหวนด้านหน้าตรงนี้ปรับ speed shutter ได้ speed shutter ของเจ้า Olympus-S นะครับ มันจะอยู่วงแหวนด้านหน้าวงแหวนเล็กตัวนี้นะครับ สามารถปรับ speed shutter ได้ตั้งแต่ 500 นะครับนี่1ส่วน500 จนถึง 1ส่วน8วินาทีนะครับ ตัวนี้ปรับ speed ได้ค่อนข้าง เยอะเลยทีเดียวนะครับ ISO นะครับ ISO จะอยู่วงแหวนตรงกลางตรงนี้นะครับ โดยมันจะมีช่องบอกนะครับอยู่ตรงนี้ ISO นะครับ เวลาเราจะปรับ เราต้องมากด เดือยเหล็กตรงนี้นะครับ ในการ เลื่อนนะครับว่าเราจะปรับ ISO ตัวไหน ถ้าเราจะปรับ ISO นะครับ ถ้าผมเลื่อนเดือยเหล็กตรงนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ 200 400 800 อย่างนี้นะครับนะ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ISO ตัวนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่ ISO 10 นะครับ10 จนถึง ISO 800 นะครับ ตัวนี้ใช้ ISO ได้ค่อนข้าง กว้างเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ วงแหวนตรงกลางยังมีการเอาไว้ปรับรูรับแสงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ 1.8 2.8 4 5.6 8 11 แล้วก็ 16 นะครับ ปรับตรงกลางตรงนี้นะครับ เวลาเราปรับตัว โฟกัสเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ว่าเวลาจะปรับ speed จะมีปัญหา เพราะวงแหวน speed มันค่อนข้างเล็กนะครับ มันเลยทำให้มักจะมาปรับตัว รูรับแสงแทน เลยทำให้ วิธีเวลาใช้งานจะค่อนข้าง ช้านิดนึงเวลาเราปรับ speed อะไรนะครับ ถ้าแบบ เราเปลี่ยนมุมภาพเปลี่ยนอะไรเร็วๆเนี่ย คือ speed มันก็จะ เปลี่ยนแปลงไปเนาะ มันก็จะทำให้เราปรับ speed ได้ค่อนข้างยาก และถ้าเกิดมันฝืดเนี่ย มันทำให้ เราหมุนอะไรแล้ว ไอตัวตรงกลางมันก็จะไปตามด้วย มันอย่างเงี้ย มือเราจะมัก ดึงไอตัวตรงกลางไปด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ รูรับแสงเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับ แต่ก็ ถ้าใช้บ่อยๆก็น่าจะชินนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ด้านบนของ Olympus-S มีอะไรบ้าง มี ตัวกรอฟิล์มนะครับ เอาไว้กรอฟิล์มกลับ แล้วก็ดูว่าเวลาเราขึ้นฟิล์มไปแล้ว ตัวนี้มันหมุนตามหรือเปล่า ถ้ามันหมุนตามตอนเราขึ้นฟิล์มไปแล้ว เราใส่ฟิล์มได้นะครับ คือใส่ฟิล์มเข้านั่นเอง มีสกรีนนะครับ หรือสลักคำว่า Olympus-S ไว้ตรงด้านบนนะครับ เอาไว้บอกชื่อรุ่นและยี่ห้อ มี hot shoe ไว้นะครับ มีปุ่มชัตเตอร์ ใส่ soft release ได้นะครับ แล้วก็หา soft release มาใส่ แล้วก็ มีตัวเช็ควัดแสงนะ เป็นเข็มเช็ควัดแสง เวลาเราเช็ควัดแสงเราก็กดปุ่มที่อยู่ด้านหลังดำๆตรงนี้นะครับ เข็มวัดแสงมันจะกระดิกเองนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้ไม่กระดิกฐานอาจจะเคลื่อนนะครับ ตัวนี้เป็นก้านฟิล์มแล้วก็กดขึ้นแล้วก็ ถ่ายได้นะครับ ตัวนี้นับฟิล์มจะอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ ตั้งแต่มันจะนับตั้งแต่ S จนถึง 36 เลยนะครับ ด้านข้างของ Olympus-S นะครับ จะมี ฝากลมๆตรงนี้เป็นเอาไว้ใส่ฐานนะครับ เราสามารถเปิดออกมาได้ เมื่อเราเปิดออกมานะครับ เราจะพบช่องใส่ฐานนะครับ ซึ่งปกติแต่เดิมเนี่ยตัว Olympus-S มันจะใช้ฐาน PX 625 นะครับ 1 ก้อน ในการวัดแสง แต่ว่า PX 625 ในสมัยนี้ราคาค่อนข้างแพงแล้วก็หายากนะครับ เราเลย adapt โดยการใช้ฐาน LR44 1 ก้อนมาใส่แทนนะครับ ใส่ไปแล้วแล้วก็ปิดฝานะครับ เหมือนเดิม แบบนี้ เมื่อปิดฝาฐานไปแล้วเราก็มากดเช็คนะวัดแสงดูนะครับว่า เข็มมันกระดิกไม่กระดิก ถ้าไม่กระดิกเราก็ เปิดตัวนี้ใหม่นะครับ เปิดตัวนี้ใหม่แล้วก็ ทำการ ขยับฐานนี้หน่อยๆนะครับ พวกฐานมันอาจจะ ติดกับขั้วไม่แน่นก็เลยทำให้กล้องมันไม่สามารถ วัดแสงได้หรือเช็ควัดแสงได้นั่นเองนะครับ หรือว่าฐานอาจจะหมดนะครับ ฐาน LR14 หาง่ายนะครับ ตามเซเว่นหรือตามร้านนาฬิกา มีถมเทนะครับ ก็คือสามารถหาซื้อได้ทั่วๆไปนะครับ เช็ควัดแสงนะครับ นี่เรากดลงไปปุ๊บเข็มแดงๆมันจะกระดิกขึ้นด้านบน แบบนี้นะครับ เวลาเปิดฟิล์มนะครับ เราจะมากดด้านล่างตรงนี้นะครับ ทางซ้าย ดันลงไปปุ๊บฝาก็จะเด้งออกมานะครับ แล้วก็จะพบช่องใส่ฟิล์มนะครับ ตัวนี้จะไม่มีม่านชัตเตอร์นะครับ สามารถเอามือแหย่เข้าไปได้ แต่ก็ไม่ควรแหย่นะครับ เดี๋ยวเพราะจะไปโดนเลนส์ด้านในนะครับ ตัวหนามเตยตัวนี้เป็นสีเงินนะครับ หาค่อนข้างยาก ปกติเราจะเห็นเป็นสีดำนะครับ วิธีการใส่ฟิล์มก็ เอาฟิล์มใส่เข้าไปในช่องนี้ แล้วก็ดึงฟิล์มมาให้อยู่กับร่องหนามเตย แล้วก็เอาสอดเข้าร่องสี่เหลี่ยมๆที่อยู่ด้านในตรงนี้ แล้วก็ ขึ้นฟิล์มนะครับ แล้วก็กดถ่ายแล้วก็ปิดฝาแค่นั้นนะครับ ด้านล่างก็เป็นฝาเหล็กนะครับ มีรูขาตั้ง1/4นิ้ว มี รูที่เอาไว้กดเวลาจะกอฟิล์มกลับนะครับ ถ่ายหมดก็กดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กอฟิล์มกลับได้เลยนะครับ ช่องมองภาพตัวนี้ขนาดจะ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ จะค่อนข้างเล็ก ถ้าคนที่สายตาไม่ดีนะครับ จะค่อนข้างลำบากนิดนึง เพราะตัวนี้มันไม่มีการ ปรับแก้สายตานะครับ จะดูลำบากนิดนึง เวลาเรามองเข้าไปข้างในนะครับ มันจะมีเฟรมลายเป็นสีจางๆนะครับ ที่เอาไว้มองนะครับ แล้วก็จะมีตัวโฟกัสที่เป็นสี่เหลี่ยมๆนะครับ อยู่ ด้านในนะครับ ก็ ใช้ตัวโฟกัสที่อยู่ จุดตรงกลางนะครับ เป็นการ โฟกัสภาพ แล้วก็ วัดแสงมันจะมี เข็มวัดแสงบอกที่อยู่ด้านบนนะครับ เป็นขีดด้านบนนะครับ เข็มมันจะอยู่ ด้านซ้ายของแถบตลอดเวลานะครับ ถ้าเราจะถ่ายภาพ 1 ครั้งให้เรากดเช็ควัดแสง 1 ครั้งนะครับ ถ้า กดเช็ควัดแสงเข็มมันไปทางซ้ายหรือทางขวาให้เราปรับนะครับ ถ้าเข็มมันไปทางขวา แสดงว่าภาพมัน over ถ้าเข็มมันไปทางซ้ายแสดงว่าภาพมัน under นะครับ เข็มมันอยู่ตรงกลาง ช่องตรงกลางแสดงว่ามันพอดีแล้ว เราก็สามารถ กดถ่ายได้ทันที ข้อดีข้อเสียของกล้อง Olympus-S นะครับ ข้อดีของมันเป็นกล้องโหมด A นะครับ ก็คือปรับรูรับแสงแล้วก็กดถ่ายได้เลยนะครับ ค่อนข้างง่ายสำหรับมือใหม่ถ้าจะใช้งาน แล้วก็ราคาไม่แพงความคงทนค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถบุกป่าฝ่าดงได้นะครับ ตัวนี้ฐานก็หาง่าย LR44 คุณสามารถไปหาซื้อตามร้านนาฬิกาหรือเซเว่นอะไรก็ได้นะครับ หาค่อนข้างง่าย การโฟกัสภาพก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวตัวกล้องอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อเสียอย่างแรกผมว่ามันหนักไป มันหนักเกือบกิโล มันหนักพอๆกับกล้องดิจิตอลสมัยนี้เลยนะ ค่อนข้างหนักเลยนะครับ ด้วยว่ามัน มันเป็นเหล็กทั้งตัวนะครับ ก็ เลยถูๆไถๆนะครับ น้ำหนักแลกมาด้วยความคงทานนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็ ข้อเสียอย่างเวลาปรับ speed ปรับยากนะครับ มันต้องปรับวงแหวนอันเล็กที่อยู่ด้านหน้าสุด ซึ่งมันจะมักไปหลงจับวงแหวนที่อยู่ด้านตรงกลางนะครับ ที่เอาไว้ปรับรูรับแสง มันจะสลับกันอยู่ 2 อันนี้นะครับ สำหรับผมว่ามัน ถ้าเวลารีบๆจะใช้ยากนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้ากล้องมันมีปัญหาไอตัว speed เนี่ยจะฝืดเร็วกว่าเพื่อนนะครับ ตัวเหมือนอย่างตัวเนี้ย มันจะฝืดนิดๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ฝืดถึงขั้นแบบ มากมายอะไรนะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ค่อนข้างโอเค ตัวเลนส์ก็ถือว่าคมนะครับ เลนส์คมใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมีภาพให้ดูเรื่อยๆนะครับ ฟิลเตอร์ เลนส์ตัวนี้ใส่ฟิลเตอร์ได้นะครับ ใส่หน้าฟิลเตอร์คือ 49 นะครับ ตัวนี้ใส่หน้าเลนส์49 นะครับ ฟิลเตอร์ 49 ฝาปิดเลนส์ก็ใส่ฝาปิดเลนส์ธรรมดาเนี่ยครับ หน้า 49 มิลลิเมตร ปิดลงไปได้แบบนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ มีหูไว้ใส่ ของคอนะครับ ต้องไปหาไอ้สามเหลี่ยม มาคล้องเอานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ Olympus-S ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ